วิธีการรับ Wallet ฟรีประจำวันนะคะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จช่องข้างบนตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ใส่ทุกอย่างให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่างนี้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองเข้าไป พอเราเลือกซองเสร็จเขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท แต่ถ้าใครที่มาช้ามาไม่ทัน พอกดที่ลิงก์เสร็จเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ประเทศหลาย คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2566 ใครยังรับไม่เป็นดูคลิปให้จบจะได้เข้าใจ ส่วนใครที่ ยังถามหาลิงก์ก็ <laughs> จะบอกยังไงเพราะเขาไม่ดูเนาะ ส่วนใครที่ถามทุกวันถามตลอดเลยว่าพี่แจกกี่โมงวันนี้แจกไหม ดูคำอธิบายใต้คลิปค่ะ นุ่นมีบอกเวลาไปแล้วว่า จะแจกตอนกี่โมงนะ ส่วนการแจกของเรานะคะ วันนี้ ก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 21:03 น.ใครดูจบแล้วมาลงที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ส่วนการแจกอย่างอื่นก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ น่าจะได้โค้ดอั่งเปาในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ในวันพรุ่งนี้ว่าจะได้โค้ดอั่งเปาไหม แต่ว่าก่อนอื่นสิ่งอื่นสิ่งใดกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะ